ในช่วงเวลาที่สสก้าวไกลถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ก็เป็นจังหวะที่พรรคก้าวไกลกำลังเสนอร่างนิรโทษกรรมเข้าสภานะครับมันจะส่งผลถึงกันไหมคุณประจักษ์แล้วจะมีสสของก้าวไกลอีกเยอะไหมที่จะต้องโดนคดีนี้
บอกว่าเป็นคนล่าสุดแต่ไม่ใช่เป็นคนสุดท้ายของพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับ
สำหรับคุณรักชนกสสไอซ์นะฮะรักชนกศรีนอกใช่ไหมฮะที่ถูกศาลมีคำพิพากษาสั่งจำคุก6 ปี
ครับ
แล้วก็ไม่รอลงอาญานะครับ ก็อย่างที่เรียนเอาไว้ครับไม่ใช่เป็นรายสุดท้ายนะครับแต่ว่าน่าจะยังมีสสของพรรคก้าวไกลอย่างน้อยอีกหลายคนนะครับที่ยังต้องลุ้นเจอคดีมาตรา
ครับ
112 โตโต้นะฮะปิยรัตน์กรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นครับนี่สสกรุงเทพเขต
ครับ
23 นะครับบางนาพระโขนง
ครับ เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองมาก่อน
นี่เป็นอดีตแกนนำของกลุ่มวีโว่ไง
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือคุณชนทิชาแจ้งเร็ว
ครับ
คนนี้ก็เป็นสสปทุมธานีเป็นอดีตนักเคลื่อนไหวเป็นอดีตนักกิจกรรมนะครับ
ครับ
เป็นคนที่ตั้งกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย DRC นะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นต่อ
ครับ
นี่ยังไม่นับรวมในส่วนของนักเคลื่อนไหว นอกสภา ซึ่งถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงหรือมีสายสัมพันธ์ถึงกันคู่ขนานไปกับในส่วนของพรรคก้าวไกลอันนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบมาถึงพรรคก้าวไกลทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยังต้องลุ้นต้องติดตามสำหรับสสและสมาชิกหรือแนวร่วมที่เกี่ยวข้องกับมาตรา
ครับ ครับ
112
ตอนนี้ของก้าวไกลเนี่ยทั้งพรรคทั้งตัวบุคคลพรรคเองก็มีเรื่องของการหาเสียงในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาที่มีการพูดถึงมาตรา 112 อันนี้เป็นชะตากรรมของก้าวไกลที่จะต้องเจอนับจากนี้
คือถ้าถามก้าวไกลเขาบอกว่านี่คือเรือธง
ครับ
คือเรือธงที่เป็นจุดยืนจุดหลักสำคัญของพรรคก้าวไกลนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของสสก็ดีสมาชิกพรรคก้าวไกลก็ดีนะครับที่มีเรื่องมีราวเกี่ยวข้องกับคดีมาตรา 112 อย่างที่เรียนเอาไว้นะมันก็เป็นเรื่องที่มาจากต้นต่อต้นทางสำคัญก็คือ เรือธงที่เป็นนโยบายหลักเป็นนโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกล
ครับ
มาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ก็คือเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขมาตรา 112 ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย
ครับ
ได้รับการเสนอชื่อในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลพรรคในฐานะอันดับหนึ่งครับเข้าสู่การโหวตของรัฐสภา
ครับ
มีข้อเสนอจะบอกว่าเป็นการชิมลางหรือตั้งใจเราก็ไม่รู้ ในส่วนของสวส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะกับสสในขั้วของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
ที่เสนอมาบอกว่าคุณถอยมาตรา 112 สิอาจจะมีการโหวตสนับสนุนให้ก็ได้แต่ก้าวไกลไม่ถอยครับ
ครับ
ก้าวไกลไม่ถอยโดยให้เหตุผลว่านี่เป็นเพียงแค่ข้ออ้างหนึ่งถึงจะถอยไปสุดท้ายก็ไม่โหวตสนับสนุนดีเพราะจะมีเหตุผลอื่นๆนะฮะ
ครับ
คงจำก็ได้คุณช่อ พนิกาเนี่ยเคยพูดเอาไว้บอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยถอยมาตรา112จะไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ
นี่แหละมันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยังคงผูกพันอยู่กับมาตรา112ด้านหนึ่งอาจจะเป็นเรือธง
ครับ
ด้านหนึ่งอาจจะมองว่านี่เป็นนโยบายที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้การส่งเสริมสนับสนุนหรืออาจจะร่วมในการโหวตพรรคก้าวไกลในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอยากจะรักษาฐานเสียงตรงนี้เอาไว้
ครับ ครับ
เพราะดูจากแนวโน้มแล้วนับวันก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นดาบสองคม
ครับ
มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายที่ ยืนอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ประชาชนในสายขั้วอนุรักษ์เนี่ย จึงไม่เอาก้าวไกลกรณีคุณพิธาก็เหมือนกันนะคุณพิธาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่ง
ครับ ครับ
พรรคก้าวไกลเป็นผู้ถูกร้องที่สอง ในคดีที่ทนายความไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้วินิจฉัยว่าการกระทำของคุณพิธาก็ดีของพรรคก้าวไกลก็ดีกรณีไปเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเป็นการใช้สิทธิ และเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 49 วรรคหนึ่งหรือไม่
ครับ
อันเนี้ยณปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องเรียกว่ากำลังลุ้นกันอยู่คุณเจษฎาเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดไต่สวนพยาน
ครับ
ปลายปีนี้ครับ
ครับ
27 ธันวาคม 27 ธันวาคมจะมีการไต่สวน
อ่า
ท่ามกลางกระแสข่าววงในที่บอกว่าคดีนี้จะไม่ยืดเยื้อครับ
อืม
เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นต้นปี 67 หรือเต็มที่ไม่น่าจะเกินกลางไตรมาสที่
ครับ
2 ไม่ใช่เพียงแค่ลุ้นว่าพรรคจะถูกยุบหรือไม่
อืม
กรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแบบเหมาเข่งหรือไม่มันยังรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือสสที่ไปร่วมลงชื่อ
อ่า
สนับสนุนร่างแก้ไขมาตรา 112 ด้วย
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณสิริกัญญาตันสกุล
ครับ
รองหัวหน้าพรรคซึ่งเข้าใจว่าน่าจะถูกวางตัวเอาไว้
อืม
ให้เป็นผู้นำหรือแกนนำสำคัญสำหรับรุ่นใหม่ถ้าเกิดกรณีของพรรคเพื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบนะครับเจ้าตัวยังออกมาแสดงท่าทีไม่พอใจก้าวที่กังวลนะว่า
อ่า จะโดนหารเลขหรือเปล่า
มีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองโดนหางเลขเข้าไปด้วยไง
อ่า ครับจังหวะเวลาที่คดีกำลังเรียงคิวมาหาที่พรรคก้าวไกลและสสของก้าวไกลก็เป็นช่วงเวลาที่ก้าวไกลกำลังเสนอร่างนิรโทษกรรมซึ่งประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตก็คือการนิรโทษกรรม112ด้วยแหละ มันจะเป็นปัญหาไหม
นี่แหละคือผลกระทบที่เกิดจากการกระทบชิ่งโดยตรงเลย
ครับ
มาถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัตินะครับนิรโทษกรรม
อืม
ซึ่งทางพรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นเสนอไปแล้ว
ครับ
ยื่นเสนอกับมือของอาจารย์วันมูหมัดนอประธานนะครับซึ่งเป็นประธานนะฮะถึงแม้ว่าเนื้อหาสาระที่ออกมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งก็คือว่าเขาจะให้ เรื่องของการผลักดันนิรโทษกรรมเนี่ยกับกลุ่มประชาชนที่ออกมาชุมนุมมาแสดงเจตจำนงทางการเมือง
ครับ
นะฮะเป็นการแสดงออกทางสิทธิเสรีภาพแต่เขาไม่ครอบคลุมกับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสลายการชุมนุมหรือใช้ความรุนแรงนี่ประเด็นที่1 ประเด็นที่2ก็คือร่างของเพื่อไทยนะฮะที่จะเสนอไปประกบและจะเป็นร่างหลักยังไงยังไงเสียเขาต้องพิจารณาร่างหลักเป็นสำคัญแล้วก็เชื่อว่าร่างของเพื่อไทยจะไม่เหมือนกับร่างก้าวไกลเนื้อหาสาระจะต่างกันแน่นอนนะฮะประเด็นที่3ก็คือถ้าไปตรวจสอบทั้งในส่วนของพรรคการเมืองอื่นๆนะฮะในขั้วสายอนุรักษ์ก็ดีหรือว่า
ครับ
พรรคการเมืองอื่นๆโดยทั่วไปก็ดีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็แสดงท่าทีที่ไม่เอาด้วยกับเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้อยู่แล้วนี่ยังไม่นับรวมในส่วนของสวก็คงจะไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับการผลักดันพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยคงจะจำกันได้ตอนนั้นเพื่อไทยเป็นคนเสนอนะครับ
ครับ ครับ
เสนอ ระหว่างคืนวันที่31ตุลาคม 2556 ต่อเนื่องเช้ามืดวันที่1พฤศจิกายน
ครับ
2556 ที่เขาเรียกว่าลักหลับอะฉบับลักหลับเพราะคนกำลังนอนหลับกันอยู่นะผลักดันเขาขึ้นเข้าไปแม้จะมีเสียงข้างมากแม้สมาชิกในสภาเสียงส่วนใหญ่จะเอาด้วยแต่สุดท้ายมันก็ไม่พ้นวุฒิสภา
ครับ ครับ
เพราะเมื่อประชาชนไม่เอาด้วยมีการลุกฮือขึ้นออกมาแสดงจุดยืนบนท้องถนนมันก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเอาไว้ครับการเสนอ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าไปถามสสจากพรรคการเมืองอื่นเขาก็ไม่เอาสวเขาคงไม่เอา
ครับ
และที่สำคัญต้องมองข้ามไปไม่ได้ก็คือกลุ่มชนชั้นนำในสังคมในบ้านเราซึ่งมีบทบาททั้งในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจในบ้านเรามาแต่ไหนแต่ไรก็คงจะไม่เอา
ครับ
เหตุผลอย่างเดียวครับที่หยิบยกมาเป็นประเด็นได้ก็คือ อย่าไปแตะ112แตะ12เมื่อไหร่ไม่ต้องมาพูดกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องท้าทายของพรรคก้าวไกลนะครับทั้งโจทย์ที่ก้าวไกลตั้งเอาไว้เป็นโจทย์ของตัวเองในขณะเดียวกันชะตากรรมของพรรคและสมาชิกพรรคก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันวันนี้ขอบคุณคุณประจักษ์ครับ
ใช่ ครับยินดีครับ